ครับสวัสดีครับมาพบกันอีกครั้งนะครับสำหรับเพจอาจารย์เอ็กซ์สอนศิลป์บารมีช่างกลึงมีศีลนะครับ วันนี้ก็ฝากด้วยครับครกตำส้มตำมาดูกันครกตำส้มตำ ต้นตำรับตามตลาด ตำให้เป็นตำนานได้นะครับมามาดูครับ ตัวนี้จะเป็นปากสิบสามนิ้วจุดห้านะครับสิบสามนิ้วครึ่ง ฐานรองนี่ก็จะเป็นเก้านิ้วนะครับความสูงนี่ก็สิบเอ็ดนิ้วครึ่งนะครับนะตามคำสั่งของลูกค้านะครับตามต้องการของลูกค้า มาดูกันนะครับความสวย ส่วนทรงของเขาครับสวยครับ ปากต่อปากจากพ่อค้าแม่ขายนะครับได้ครกแบบนี้ไปก็ มีแต่คนถามหาเข้า ลูกค้าเข้าร้านเยอะนะครับถามหาว่าถามนะครกได้ครกมายังไงอะไรยังไงนะครับล่ะลูกค้าก็เข้าร้านเยอะนะครับ มาดูด้านในนะครับสากนะครับสากกระบองนะครับ สากนะครับ สากนะครับ อ่าสวยนะครับสากนะ ด้านในนะครับเป็นหลุมลึกๆครับหน้าหน้าครกอะ หน้าครกจะรับกับสากตรงนี้พอดีนะครับความลึก ความลึกเนี่ยอยู่ในกล้องจะมองไม่ชัดต้องมองสูงอย่างนี้เนาะ น่าจะชัดไหมเนาะ น่าจะชัดนี่เนี่ยลึกนะครับ สวยนะครับ ตัวนี้ใหญ่มากครับเต็มหน้าไม้ครับสอบถามได้ครับตัวนี้ก็จะเป็นทำ ปากครกจะทำเป็นบ่าครับเป็นตรงๆนะครับมา ตรงๆเพื่อเอาไว้หั่น พวก ผักต่างๆมะนงมะนาวนะครับ ใส่ลงไปหั่นถั่วฝักยาวหั่นมะเขือเทศอะไรใส่ลงไปนะครับหั่นแล้วก็ใส่ลงไปได้เลยแล้วครับตำ น้ำหนักครับน้ำหนักสากกำลังดีนะครับแต่น้ำหนักครกหนักหนักมากครับใหญ่ ใหญ่จริงเพราะเป็นไม้เนื้อแข็งนะครับไม่ต้องกลัวครับว่า จะพังง่ายๆนะครับใช้ไปให้ชั่วอายุนะครับ สอบถามได้นะครับ ศูนย์ เก้า หก เก้า สาม สอง แปด สาม สอง เก้า โทรแอด line ID เบอร์นี้ได้เลยนะครับ ฝากไว้ด้วยนะครับอย่าลืมฝาก กดไลค์กดติดตาม ผลงานไปพลางๆกันด้วยนะครับฝากด้วยครับนี่ด้านในนะครับด้านในของครก เนี่ยก้นครกครับ ก้นครกก็ มีความลึกนะครับ ความลึกสุดๆเลยนะ สอบถามได้ครับเนี่ยตัวนี้ด้านในนะฮะ นี่ฮะ ฝากด้วยครับ ศูนย์ เก้า หก เก้า สาม สอง แปด สาม สอง เก้า โทรแอด line ID เบอร์นี้ได้เลยนะครับฝากสั่งทำได้ครับชอบขนาดเท่าไหร่อะไรยังไง อันนี้แบบ